สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทีมงานโทหนึ่งทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้อมเอ๋ยใจเย็นนะฮะอยู่กับทีมงานโทหนึ่งเช่นเคยครับ วันนี้ก็ เมฆครึ้มเมฆฝน ฟ้าครึ้มมาอีกแล้วครับ นี่ก็จะจอดกินข้าวครับคนละเที่ยวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะจอดกินข้าวเที่ยงกันนะ วันนี้เราก็ วิ่งง่ายนะครับวิ่งบนคอนกรีตนะ วิ่งมาเทตรงข้างวัดครับ ตรงที่เราเคยมาขับเจ้ามาร์คทูสต็อกดินนั่นเอง เพราะว่าตรงที่อื่นลำบากครับโอ้โหจม ว่าเล่นแล้วครับ เมื่อเช้านี่ผมกลับมาเที่ยวแรกนะเมื่อวานผมเมื่อวานนี้ผมไม่ได้วิ่งกับเขานะครับเมื่อวานนี้ผมไปวิ่งหินวิ่งทรายให้แม่นะครับจะเทพื้นที่บ้านเนาะเวลาล้างรถแล้วมันแฉะมัน มันลำบากมันก็เลย ไปเอาหินเอาทรายมาเทพื้นบ้านตัวเองครับ เพราะว่าจะใช้หมอตาลก็เดี๋ยวหมอตาลคิดตังค์นี่ครับ หมอตาลหมอตาลนี่คิดตังค์ ให้แต่รถเขาได้ขยับนี่เขาคิดตังค์หมด ก็เลยแม่ไม่กล้าใช้นะครับแม่ก็เลยใช้ผมนะ เพราะว่าผมก็เทบ้านตัวเองเนาะผมก็ไม่ได้คิดตังค์นะก็ว่าแกให้ใช้ประจำอยู่แล้ว ก็เลยไปวิ่งให้ครับเมื่อวานเอาหินเอาหินมาสิบตันสิบสิบ สิบตันห้าร้อยนะครับสิบตันห้าร้อยกับหกร้อยโลนะครับ กับทรายทรายนี่สิบเอ็ดตันเก้าร้อยโลนะครับ ทรายแห้งเลยนะ ทรายไม่เปียกนะครับเมื่อวานนี่ทรายแบบเพิ่ง พี่จะออกไปข้างนอกไหม ทำไม จะเข้าไปตอนบ่ายกินข้าวเสร็จก่อน แม่ สิบเอ็ดตัน กว่าเกือบสิบสองตันแล้วเมื่อวานนี่ ทรายแห้งด้วยทรายเพิ่งเอามาจาก ท่าทรายนะครับแล้วเป็นทรายที่เป็นทรายตากแล้วนะ โหยมอัดใส่ละแนงด้วยนะใส่ละแนงด้วยแล้วอัดแบบเต็มที่ครับ คิดเอาอ่ะผมเติม ยางล้อหลังอ่ะเติมลมยางล้อหลังอ่ะร้อย สิบห้าเกือบร้อย เกือบร้อยยี่ร้อยสิบห้าปอนด์นะ อย่างอ่อนนะครับเมื่อวานนี่ เพราะว่าทรายมันต้องใช้เยอะเนอะจะใช้รองพื้นด้วยแล้วก็ ใช้ผสมปูนเทพื้นด้วยนะครับ หินนี่ก็ ไปเอาที่โรงโม่หิน เขาอังคารนะครับโรงโม่หินชื่อ ชื่ออะไรนะ ลืมอะไรวะ อ๋อแบ็กซีครับ โรงโม่หินเขาอังคารนะถ้าคนแถวเขตอำเภอบ้านกวดละหานทรายเนี่ยน่าจะรู้จักอยู่นะครับ วานไปเอาให้แม่แล้วก็ วิ่งงานฟรีนะไม่ได้ตังค์ วิ่งงานฟรีครับวันนี้ก็เลยออกมาตอน เจ็ดโมงครึ่งครับซื้อขั้วแบตมาให้เจ้ามอสด้วยเจ้ามอสโทรไปสายโทรไปบอกว่าขั้วแบตมันแตกเนาะเราก็เลยไปซื้อขั้วแบตมาให้ใหม่ก็ลองรอร้านเปิด ซื้อขั้วแบตมาให้ซื้อนู่นซื้อนี่มาให้ก็ มาวิ่งงานเขาเพิ่งลงงานพอดีครับมาหนึ่งนี่ก็แปดโมงครึ่งเนาะ มันเพิ่งแดดเพิ่งออกนะครับเมื่อคืนฝนตกโปรยๆ แถวภาคอีสานเขาบอกฝนตกโปรยๆหรือฝนตกรินๆนะ แถวเขตอื่นไม่รู้ว่าเขาบอกว่าอะไรนะ ฝนลงเม็ดหรืออะไรไม่รู้ หลายอย่างพอด ก็เขาเลยพากันวิ่งสายๆนะผมมาถึงนี่ก็แปดโมงครึ่งครับผมกลับผมออกมาจากบ้านแปดโมงอ่ะ ซื้อของเสร็จออกมาจากบ้านแปดโมง ออกมาจากบ้านแปดโมงมาถึงนี้แปดโมงสามห้า เขาเพิ่งเริ่มงานกันก็เลยได้วิ่งกับเขา ตอนนี้ก็ได้อยู่สิบสามสิบสี่เที่ยวนะครับ รู้สึกเมฆฝนจะเริ่มก่อตัวกันอีกแล้ว เมื่อวานไม่ได้วิ่งกับเขาเห็นรถโอ้โหเรื่องรถหมอตาลก็ท่อเละหมด ส่วนผมมาวันนี้เที่ยวแรกนะโหเล่นถังน้ำมันผมหลุดเลยอะ จมตรงนี้แหละครับเนี่ยจมตรงที่เหลาเหลายืนน่ะ จมใกล้ๆนี่แหละ ถอยไปแล้วมันสไลด์ลงมาเลยนะเพราะว่าลืมผมผิดเองแหละผมลืมลืมว่า อ่าเหลาน้อยเคยเคยเจาะไว้รอบหนึ่งแล้วนะ ปกตินี่ผมถอยนี่เป็นนี้ผมจะรู้ว่าขอบบ่อมันอยู่ตรงไหนไงขอบบ่อมันจะพ้นเสาไฟนู้นเข้าไปฝั่งนู้นเองนะ ขอบบ่อขอบบ่อมันจะพ้นเสาไฟไปฝั่งนู้นนะ แล้วเราก็จะจำได้ว่าตรงเนี้ยมันเป็นทางหมดแล้วแล้วมันจะมีดินแข็งนอกเราก็ถอยไปเต็มที่เลย โอ้ยเล่น เล่นไอตัวจับถังน้ำมันนะครับไอตัวแท่น ขาถังน้ำมันอะ น็อตขาดหมดเลยอะ ถังน้ำมันเบี้ยวหมดเลยโอ้ยบุบหมดอะ ซีเรียสอย่างซีเรียสเลยเมื่อเช้าเนี่ยโอ้โห ตอนนี้ก็ซีเรียส บุบ มันก็ไม่ได้บุบเยอะนะมันบุบข้างล่างกับขาที่จับมันเบี้ยวอ่ะ แล้วมันไม่ได้ทรงก็เลยแบบ ยิ่งผมเป็นคนที่แบบว่าเออถ้ารถเราเคยขับปกติมันอยู่อย่างนี้แล้วอ่ะแล้วเราขับ ขับมาปุ๊บมันรู้สึกแปลกๆแล้วมันเป็นคนที่แบบ มันหงุดหงิดอ่ะขับ ทำอะไรไม่ถูกอ่ะคือแบบมันไม่เหมือนเดิมอ่ะมันขับมันไม่สนุกเหมือนเดิมอะไรเงี้ย ก็จะหงุดหงิดนะผมผมเป็นคนที่แบบ รถเราเคยขับนิ่มๆสบายๆถ้ามันมาแบบ ขับรู้สึกแบบกระด้างกระด้างนิดหน่อยเงี้ยเขาเติมลมมาเยอะให้ลูกน้องขับลูกน้องก็เติมลมมาเยอะเงี้ยขับกระด้างกระด้างมาเราก็ขับไม่สนุกแล้ว ขับไม่สบายรู้สึกมันแปลกมือไปแล้วเราก็ ต้องหาสาเหตุอย่างเงี้ยแล้วหงุดหงิด ผมเป็นคนประมาณนั้นแหละประเภทนั้นแหละ หงุดหงิดง่ายกับเรื่องของที่เราเคยใช้ประจำเนาะ เนี่ยถังน้ำมันบิดเนี่ยโอ้ยทั้งบุบทั้งขาจับบิดนี่ผมยังหงุดหงิดเลยอะ แต่ก็โทษใครไม่ได้ครับเราถอยของเราเองเนาะแล้วก็ เราพลาดของเราเองเนาะเราก็โทษใครไม่ได้ ว้า ไม่ลึกหรอกน้ำตื้นๆเอง แค่นั้นแหละ แข็งโป๊กข้างล่างอ่ะ น่าแล้วเดี๋ยวให้แกเจาะตรงนั้นแหละอีกล็อกหนึ่งอ่ะ ถ้ามันเข้าได้อ่ะเสียดาย นี่ถ้าแกไม่ ถ้า เอาไม่ถ้าตาแกไม่ห่วงต้นพริกอะแถวนี้แกก็ให้เทมดเนี่ย มันก็ดันแถวนี้แหละ เพราะว่ามันเหลือเข้าไปข้างหลังก็ใส่ไม่ได้แล้ว เฮ้ยน่าจะไม่มีใครมาแล้วมั้งไปเป่ากินข้าว มันไม่มีใครมาหรอก ดูไมโครเขาหยุดขุดยัง ดูไมโครเห็นมือไมโครเขาก็หยุดขุดยัง เรากินข้าวเที่ยงครับนี่เถ้าแก่ยังไม่มาเลยนะเถ้าแก่ให้เจ้าเอ็กเป็นคนมาส่งน้ำมันนะครับ ฮะ นั่นเท่าแก่ให้เจ้าเอกเอาน้ำมันมาส่งนะครับเท่าแก่ ไม่รู้ไปไหนนะวันนี้ยังไม่เห็นเลย อยู่บ้านนะอยู่บ้านกวนนี่ก็ฝนตกทุกเย็นนะครับเมื่อคืนเนี่ยโหตก ตกไม่แรงเท่าไหร่นะแต่ว่าลมโหน่ากลัวมากเลยผมกลับบ้านผมอยู่บ้านนะเมื่อคืนนอนบ้าน พี่ดาวพัด พัดอันเนี้ย พัดที่นอนที่นอนล่ะพัดที่นอน ยางพาราแท้ครับ ปิวได้อ่ะ ลมแรงไม่แรงอ่ะ ท้ายไม่เคยปิดเลยอินดี้ ไอ้นี่ทุกเที่ยวเลยเนี่ยไอ้ทงอะขับรถคันเนี้ยป่าท้ายไม่เคยปิดเลยยิ่งขนขี้ตมอย่างนี้ด้วยโอ้โห และทางขึ้นชั้นด้วย บืนแต่ทางบืนแต่ ขี้ยา ทงนี่ก็ หมดน้ำมันประมาณเที่ยวละสิบลิตรแล้วนะ ไปครับเราพักเที่ยงแล้วเดี๋ยวเราไปหากินข้าวกัน ก็ คลิปนี้มาบ่นมาพูดให้ฟังบ่นๆไปด้วยเปื่อยแล้วครับ ไม่มีอะไรทำเนาะ พอดีจะจอดกินข้าวก็เลยรอตัดรถนะครับเพราะว่า บางทีเรา รอคนอื่นตัดรถแล้วเขาแบบไม่เข้าใจกันเนาะตัดรถไม่ถูกทันทีมันก็ จะวุ่นวายกัน นะครับเดี๋ยวไปหากินข้าวกัน ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็ใครสำหรับใครที่ชมมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องต้อมเอ๋ยใจเย็นนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม ก่อนไปให้ฟังเสียงแป๊ดๆหน่อย อ่าเอาพอหอมปากหอมคอครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเอา ไอ้นี่มาไงวะ บอกว่าตัดรถทงแล้วนะ ทางวิ่งก็จะเละๆหน่อย โอ้ยเหนื่อย ไม่ได้จบคลิปสักทีแล้วเนี่ยอ่ะ ก็เท่านี้นะครับบ๊ายบายไปจริงๆแล้ว เดี๋ยวมาหาที่กินข้าวนะครับ บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกดอะไรก็กดกดไปเถอะครับที่มันมีให้กด